ทำความรู้จักสายวาดถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรหรอ
พบ
นามปากกาล่ะ
Okami
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
ไม่ถึงปี
จริงจังมากี่ปีแล้ว
ไม่เคยคิดจะจริงจัง
อายุล่ะ
ไม่บอก
สีที่ชอบล่ะ
ดำกับแดง
แอปวาดรูปล่ะ
ไอบิสเพนเอ็ก
ชอบไม่ติไหม
แล้วแต่
จุดเด่นของรูป
สี
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
นาน
ลงวันที่ไหน
ไม่ค่อยได้ลง
เม้นให้คนอื่น
สีสวย
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณนะ
ธีมที่ชอบวาด
ได้หมด
แรงบันดาลใจ
ไม่มี
ไฟในการวาด
รูปคนอื่น
ถนัดวาดแนวไหน
ได้หมด
ออลิชื่อ
โอคามิ
มาสคอตชื่อ
ก็โอคามิ
มียูเมะไหม
คืออะไรอะ
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
ถึงวาดรูปไม่เก่งแต่ก็ลงสีดีนะ
อุปกรณ์ที่ใช้
โทรศัพท์
มือข้างที่ถนัด
ข้างขวา
พอใจกับงานไหม
ไม่รู้สิ
วาดรูปเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เกมหรือวาดรูป
ลงสี
เพลงที่ชอบฟัง
เพลงร็อก
ไม่ชอบอะไร
สิ่งที่คนกลัว
ไอดอลในดวงใจ
ไม่น่ามี
และความฝันล่ะคะ
ไปเกาหลี
และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย